แคร์คอนเนอร์ร่วมห่วงใยโดยโรงพยาบาลสมิติเวชวันนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องของการจัดฟันกับทันตแพทย์หญิงหริตาพรรัชจนะสิริทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านทันตกรรมจัดฟันแบบอินวิสไลน์สวัสดีค่ะคำว่าจัดฟันแบบอินวิสไลน์เนี่ยมันเป็นยังไง การจัดฟันแบบ i n นวิสไลน์นะคะก็คือเป็นการจัดฟันแบบใหม่เหมือนจัดฟันจัดฟันที่เราทำกันเหระใช่ค่ะแต่ว่าลักษณะเครื่องมือเนี่ยมันถอดออกได้แล้วก็เป็นเครื่องมือชนิดใสอันนี้เป็นลักษณะเครื่องมือค่ะถอดได้ค่ะแล้วก็ใสนี่คือตัวเครื่องมือจริงเพราะฉะนั้นประเด็นคือไม่มีใครทราบว่าเราจัดฟันในขณะที่เรากําลังทําจัดฟันเขาเนียนมากเลยนะคะคุณผู้ชมเขาจะมองไม่เห็นเลย เดี๋ยวนี้นิยมใช้กันมากไหมคะก็เยอะนะคะมันที่สำคัญคือมันก็ไม่เจ็บแล้วมันก็สะดวกสบายในชีวิตประจาวันนะคุณหมอความแตกต่างระหว่างการจัดฟันแบบเดิมกับแบบอินวิสลายค่ะอันดับแรกเนี่ยก็คืออินวิสลายเนี่ยก็คือมองไม่เห็นไม่มีใครทราบว่าขณะนี้เรากําลังจัดฟันอยู่อันที่2อคือ comfortable ค่ะคือมันใส่แล้วสบายมันไม่เจ็บไม่มีลวดไม่มีโลหะที่จะทิ่มแก้มหรือจะทำให้เกิดบาดแผลในช่องปาก สคือสามารถถอดออกได้ด้วยตัวคนไข้เองอเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทานอาหารนะคะกับแปรงปันเราก็จะให้ถอดที่เหลือก็คือให้ใส่ไว้ตลอดเวลาอย่างน้อยวันละย22ชั่วโมงโอ,อ๋อเหรอคะแล้วก็เรา,า,าออกมาล้างแปรงใช่ตามปกติเพราะฉะนั้นชีวิตประจำวันเราก็จะปกติมีรอยยิ้มปกติไม่มีใครรู้ว่าเราติดเหล็กหรือว่า ฟันหัวอ,อ่าแล้วถ้าอย่างนั้นผลของการจัดล่ะคะคุณหมอเขาจะได้ผลออกมาเหมือนกันไหมแล้วก็ระยะเวลาเป็นยังไงคะโดยปกติแล้วใกล้เคียงกันค่ะพอ,อ,อกันก็เริ่มตั้งแต่8เดือนถึง16เดือน ในการจัดฟันแบบนี้ขึ้นอยู่กับสภาพความผิดปกติของสภาพในช่องปากการสมปันของคนไข้อ่ะคะ่ะถ้าความผิดปกติมีแค่เล็กน้อยก็ระยะเวลาก็อาจจะประมาณสัก8ถึง10เดือนแต่ถ้าเยอะนิดนึงอาจจะเป็นประมาณปีครึ่งถึงสองปีอะคะ่ะเหมือนกับการจัดฟันแบบเดิมระยะเวลาไม่ต่างกันไม่ต่างกันค่ะข้อจํากัดของเขามีไหมคะ ข้อจากัดไม่มีมีแต่ข้อแนะนําว่ายัางไงก็ต้องใส่เครื่องมือให้หมอให้ครบตามกําหนดแล้วก็ตามระยะเวลาที่ต้องการนะคะจริงๆแล้วเริ่มทำตั้งแต่วัยทีนนะคะวัยรุ่นก็เริ่มทําได้แล้วมีปันแท้เริ่มจะครบหรือใกล้ๆจะครบก็คือสามารถทําได้และะ้วอะค่ะเอาท่านั้นมาย้อนดูขั้นตอนกันนิดนิดถ้าเป็นการจัดฟันแบบอินวิสไลน์หรือว่าการจัดฟันที่มองไม่เห็นนะคะ,ค,ะคุณหมอจะต้องทํายังไงบ้าง เริ่มต้นนะคะในครั้งแรกหมอก็จะต้องตรวจในช่องปากโดยละเอียดก่อนค่ะว่าสภาพช่องปากเป็นยังไงบ้างสภาพการสบฟันเป็นอย่างไรหลังนัน้หลังจากนั้นหมอก็จะออดะะูว่าการจัดฟันแบบอีวิสไลน์เนี่ยเหมาะสมกับคนไข้หรือเปล่า ถ้าเหมาะสมก็คือทําได้กรณีไหนจะไม่เหมาะสมคะกรณีที่มีความผิดปกติของขากรรไกรเยอะๆมากๆที่ออที่แบบว่าแก้ไขค่อนข้างเยอะมากๆะคะ่ะก็จะแนะนําให้จัดฟันเป็นแบบอื่นไปนะะตรวจแล้วถ้าเกิดว่าเหมาะสมสามารถทําได้นะคะหมอจะทําการพิมพ์ฟัน ปกติค่ะ,คะพิมฟันถ่ายรูปก่อนทอําพร้อมทั้งเอ็กซเรย์นะคะหลังจากนั้นหมอจะวางแผนการรักษาแล้วก็ส่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยค่ะไปทั้งที่ i n น t i ส l i เซ็นเตอร์ซึ่งอยู่ที่ประเทศอเมริกาภาพจะกลับมาเป็นวิดีโอ3ามิติให้คนไข้เห็นว่าก่อนทําขณะทําและหลังทําจะเป็นยังไงใช่จะ,จะเป็นยังไงล,ลักษณะการขยับฟันที่มาเป็นคอมพิวเตอร์มันก็จะค่อยๆขยับแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้ดูวิดีโอคอมพิวเตอร์กันแล้วนะคะสมมติว่าคุณหนุ่ยยอมรับที่หมอดีไซน์แล้วก็วางแผนให้แล้วหมอจะสั่งทางอินนิสลายค่ะผลิตเครื่องมือซึ่งเครื่องมือจัดวานอันนี้ค่ะมันจะมีของแต่ละคนไม่เหมือนกันเป็นเฉพาะมาเป็นซีรีส์ค่ะเครื่องมือแต่ละเทรแต่ละเบอร์หมอจะกําหนดให้ใส่ประมาณ2อาทิตย์ พอหลังจากสองอาทิตย์หมอจะให้เปลี่ยนทุกๆ2อาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้นเครื่องมือนี้ก็จะมีประโยชน์ก็คือถ้าคนไข้ไม่ได้มีเวลามาพบทันตแพทย์สามารถที่จะเอาเครื่องมือนี้ไปใส่เองก็ได้แล้วก็ถ้ามีเวลาก็กลับมาเช็คได้เป็นช่วงๆนะคะคุณหมอคะแล้วอายุหรือว่าโรคอะไรมีผลที่จะรักษาไม่ได้บ้างไหมคะไม่ไม่มีนะคะทาได้หมดเลยทำได้หมดเลยค่ะหมอฝากคุณผู้ชมสักนิดนึงไหมคะว่าเคล็ดลับการดูแลตัวเอง ระหว่างที่จัดฟันแบบอินวิสไล คะควรจะทําอะไรยังไงบ้างขึ้นอยู่กับความร่วมมือของคนไข้เพราะว่าเครื่องมือเป็นอย่างที่อธิบายให้คุณหนุ่ยปัง่ะคว่าเครื่องมือมันถอดได้ถ้าคนไข้ไม่ใส่ฟันก็ไม่ขยับใช่ก็ไม่ได้ผลเพราะฉะนั้นก็คือถ้าทําเครื่องมือแบบนี้ยังไงก็ต้องใส่ให้ครบตามกําหนดรับรองแน่นอนว่าถ้าใส่ได้ครบตามกําหนดฟันขยับไปตามวิดีโอที่ดูก่อนทําและหลังทำแน่นอนค่ะโอ้โหคุณผู้ชมค่ะยอดเยี่ยมเลยสําหรับเรื่องราวทางการแพทย์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการจัด ฟันแบบมองไม่เห็นนะคะหรือการจัดฟันแบบอินวิสไลท์ที่จะเป็นสับใหม่ๆที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆขึ้นนะคะจากมุมสุขภาพของโรงพยาบาลสมนิติเวสศรีนครินค่ะวันนี้เราจะยิ้มสวยด้วยกันนะคะกับ ทันตแพทย์หญิงริตาพรโรจนสิริค่ะคุณหมอเป็นทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านทันตกรรมจัดฟันแบบอินวิสไลค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากค่ะนีค่ะช่วงหน้าเรื่องราวของการเดินทางยังมีอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมอยู่ค่ะ